ศัพท์สอนรวยสนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน
พี่บอม
ครับ
เนี่ยคีนชอบเสื้อพี่บอมเนี่ยรุ่นดวงตาโอซาก้ามากเลยเนี่ยมันสวยมากเลยนะเนี่ย
เหรอขอบใจมาก
อืม
แต่พี่เนี่ยยังกุ้มอยู่เลยนะเนี่ย
กุ้มเรื่องอะไรพี่
พี่จอยครับ บอมจะตั้งราคาขายเสื้อผ้านี้เท่าไหร่ดีล่ะครับ ตั้งถูกไปก็กลัวจะขาดทุน ถ้าตั้งแพงไปก็กลัวจะขายไม่ได้อีก ไม่รู้จะตั้งเท่าไหร่ดีครับพี่จอย
จะบอกให้ว่าไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ เรื่องการตั้งราคาหรือ pricing สินค้านี้นะคะ ถ้าหากว่าเราตั้งแบบสมเหตุสมผล ตั้งตามคุณภาพที่แท้จริงของสินค้าไม่แพงจนเกินไป รับรองขายได้แน่นอนค่ะ หลักการง่ายๆในการตั้งราคาหรือ pricing สินค้านะคะ เราจะต้องนำผลกำไรทั้งหมดมาหักด้วยต้นทุนทั้งหมดค่ะ จะเท่ากับจุดคุ้มทุน ซึ่งจุดคุ้มทุนที่ว่านี้ก็คือตัวเลขที่ต่ำที่สุดที่เราสามารถไปตั้งราคาขายได้ โดยที่ไม่ขาดทุนนะคะเจ้าการตั้งราคาหรือว่า pricing สินค้านี่สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะจะเป็นตัวกำหนดว่าสินค้านั้นจะขายได้หรือขายไม่ได้ ขายดีหรือขายไม่ดี ถ้าหากว่าเรา pricing สินค้าดีๆ รับรองรวยรวยรวยรับเศรษฐกิจอาเซียนไม่รู้เรื่องเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณบริษัทปตทจำกัดมหาชน ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดาสวัสดีค่ะ